Little bench, I lock it, I'm tired of all of these walkers saying come with me. Wait, it's just about to break.
สวัสดี เอ้ย สวัสดีครับผม กับชาวเกมเมอร์ที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเพื่อนผมให้นะครับ มันคือเซิร์ฟเวอร์ MyPlay นี่นะ ดีมากเลย เฮ้ยเจอมันเป็นอะไรที่ดีมาก ในสกายวอลผมนี่ไม่กระกระตุกกระติกเลยอะ
พันสอง
อืม
สองร้อย
ผมไม่สมัครให้ท่านผู้ชมเห็นหรอก อืม อืม เข้าสกายวอลนี้ดีกว่า คนเดียวไม่แหลก สองคนแบบเป็นทีมมาแหลกโคตร รอแป๊บนึง ฝนตกอยู่ อืม อืม เนี่ย เห็นปะ ตาที่แล้วชนะแบบงงๆ เดี๋ยวดีๆก็ชนะ ไม่มีใครไปต่อกลางเลย ชนะเฉยเลย ได้ดาบเพชรอะไรโคตรเยอะ อ่ะเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ มัน มันของ ตัวแลกแลกแลกอะ จะ เร็วๆดิ มันก็จะให้ของมาหน่อยนะฮะ เราต้องรีบเก็บก่อน แบบทีมบอกเลย บอกเลยว่าแหละ ไม่มีอะไรนอกจากคำนี้แล้ว แบบเป็นทีม บอกเลยว่าโคตรของโคตรหอยโคตรหอยโคตร แหลกเลยอะ เฮ้ย ไง โอ้ตกตก ผมรีบนะครับ ผมรีบ รีบมากเกมมิ่ง ดูก่อน ก็ยังไม่มีใครมาเลย What the โหโห ขอขอขอบอกคำเดียวเลยโคตรรีบ แม่งใครยังไม่ไปถึงเลย กูไปแล้วเนี่ย นี่ฮะ แค่ตัดแค่สามอันก็ไปได้แล้ว ถึงแล้วครับ ชุดเราดีมากครับ สามารถฆ่าตัวตายได้ <laughs> อะไรของมันวะ เออฝรั่งช่างโง่เขา เออ เออ เปลืองไม้กูไหมเนี่ย อยู่ดีๆก็ตาย โอ้สัตว์ถือขวานมาต่อสู้ สัตว์จะต่อสู้อย่างสูสีซะหน่อย ยังเลยครับ เขาเรียกว่าตายแบบงงๆ เขา เขาเรียกว่าตายแบบโง่ๆดีกว่าเหอะ เอา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ